สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับผักชีฝรั่งกันค่ะ ผักชีฝรั่งเป็นส่วนประกอบของอาหาร ที่นิยมนำมารับประทานเป็นผักสด หรือนำมาจิ้มกับน้ำพริก ลาบก้อยและยำต่างๆ ช่วยเพิ่มรสชาติและดับกลิ่นคาวให้อาหารสำหรับวิธีการปลูกผักชีฝรั่งนั้นก็ง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีการปลูกมีด้วยกันสองวิธีค่ะ นั่นก็คือปลูกแบบชำรากและการเพาะเมล็ด ที่แม่แหม่มนิยมปลูกก็คือปลูกจากการชำรากนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมีต้นผักชีฝรั่งก่อนนะคะ ถ้าใครไม่มีไปซื้อที่ตลาดได้ค่ะ ซื้อมาแค่สิบบาทก็พอ ตัดไปกินแล้วนำรากที่เหลือที่เราตัดไว้มาปลูกลงในกระถางได้เลยค่ะวิธีการตัดก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เราจะตัดประมาณนี้ค่ะ ส่วนใบที่ตัดออกก็นำไปประกอบอาหารหรือกินเป็นผักแกล้มได้เลยนะคะ ส่วนที่เราจะใช้ปลูกคือส่วนนี้ค่ะ ได้ต้นพันธุ์แล้วเราก็เตรียมดินมาได้เลยนะคะ ดินที่ใช้ปลูกก็เป็นดินที่ปลูกต้นไม้ทั่วไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำรากที่ได้ปลูกลงไปในดิน โดยกดบริเวณรากให้แน่นนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องแน่นมากค่ะ ปลูกเสร็จก็รดน้ำให้ชุ่มเก็บไว้ในที่ร่มแดดส่องถึงรำไร แค่นี้ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์น้องก็จะติดแล้วนะคะ ปลูกง่ายแบบนี้ต้องมีติดบ้านไว้นะคะ แล้วผักชีฝรั่งมีสรรพคุณอะไรบ้าง ผักชีฝรั่งนอกจากเป็นผักแกล้มแล้ว สรรพคุณจากใบยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย บำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง ป้องกันโรคมะเร็ง รักษาสมดุลในร่างกายด้วยนะคะ การนำใบผักชีฝรั่งไปต้มในน้ำดื่ม ชงดื่มวันละสามถ้วย จะมีฤทธิ์ช่วยแก้หวัด ช่วยระบายท้อง ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ และยังรักษาแผลเรื้อรัง แก้บวม ด้วยการใช้ใบมาตำแล้วพอก ทำให้เลือดหยุดไหลเร็วขึ้น ช่วยทดแทนการเสียธาตุเหล็กสำหรับหญิงให้นมบุตร ดับกลิ่นปาก สรรพคุณจากลำต้น ช่วยลดระดับความดันโลหิตทำให้ต่อมไทรอยด์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ บำรุงผิวพรรณ บำรุงเส้นผมและเล็บให้แข็งแรง แก้ไข้มาลาเรีย และเป็นยาถ่ายได้ด้วยนะคะ การต้มกับน้ำแล้วดื่ม ขับลมในกระเพาะอาหาร ฆ่าเชื้อโรค แก้พิษงูด้วยการนำมาตำแล้วพอก แก้อาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ด้วยการตำผสมกับน้ำมันงา แล้วนำไปหมกไฟให้สุก แล้วค่อยนำมาประคบแก้อาการปวดเมื่อย สรรพคุณจากน้ำต้มจากราก ช่วยขับเหงื่อและกระตุ้นร่างกาย ช่วยแก้ไข้ ช่วยขับปัสสาวะ สรรพคุณจากทั้งต้น จะช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ แก้อาการอาหารเป็นพิษ แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย ส่วนของน้ำต้มทั้งต้นช่วยบำรุงกำหนัด และเสริมสร้างความต้องการทางเพศ อย่างไรก็ตามนะคะ ผักทุกชนิดก็มีทั้งคุณและโทษ ผักแม้จะมีประโยชน์แต่เราก็ต้องฉลาดในการบริโภคด้วยนะคะ ดังนั้นเราจึงไม่ควรที่จะบริโภคผักชีฝรั่งในปริมาณที่มากเกินไป หรือรับประทานติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ แต่ควรสลับสับเปลี่ยนกันไป เพราะมันจะทำให้ร่างกายของเราได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดนั่นเอง สำหรับหญิงมีครรภ์ไม่แนะนำให้รับประทานผักชีฝรั่งนะคะ เนื่องจากสมุนไพรชนิดนี้มีคุณสมบัติบำรุงกำลัง ผักชีฝรั่งส่วนเกินในอาหาร สามารถกระตุ้นให้เกิดภาวะ hypertonicity ของมดลูก และแม้แต่การหดตัวที่ผิดพลาด นี่จึงเป็นอันตรายอย่างยิ่งโดยเฉพาะในระยะแรกของการตั้งครรภ์นะคะ และระยะต่อมาผักชีฝรั่งสามารถทำให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้ด้วย สำหรับคุณค่าทางโภชนาการของผักชีฝรั่งนั้นก็มีมากมาย เพราะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบต้าแคโรทีน วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี ธาตุแคลเซียม ธาตุเหล็ก เนื่องจากผักชีฝรั่งมีกรดออกซาลิกในปริมาณที่สูงมากเป็นอันดับหนึ่งในตระกูลผักทั้งหลาย ซึ่งกรดออกซาลิกนี้อาจเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดโรคนิ่วในไตและกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งอาการที่พบตามมาก็ได้แก่อาการปวดท้อง ปวดเอว ปัสสาวะติดขัดเป็นต้น ดังนั้นแล้วเราจึงไม่ควรบริโภคผักชีฝรั่งในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ เหรียญยังมีสองด้าน ถ้าหากเราอยากได้รับประโยชน์อย่างสูงสุด เราก็ต้องบริโภคอย่างฉลาดนะคะ ถ้าใครยังไม่มีติดบ้านไว้ แนะนำค่ะ ปลูกทิ้งไว้สักหนึ่งกระถาง แล้วชีวิตของเราจะสะดวกมากๆเลยนะคะ หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่แหม่มด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ